อ้าว พอแล้วหมู่สู เอาไว้กวดมื้ออื่น เอา มื้อนี้พอนี่ส่ำนี้ก่อน มา ปัญญาหัวหน้าหมู่ มื้อนี้พระอาจารย์ให้ 500 บาท เอาไปซื้อขนมกินเด้อ เอามาซื้อแต่อันมันมีประโยชน์ อันมันมีประโยชน์เดี๋ยวไปซื้อ ไปซื้อขนมเด้อ ไป
140 ค่ะ หนู ตังค์ปลอม ซื้อไม่ได้นะคะ ไม่งั้นจะแจ้งตำรวจจับ
เก็บ ครับผม ขนมก็บ่ได้กิน เงินก็เงินปลอม มันปลอมหม่องใดวะ
แบงค์ปลอมเนี่ย แบงค์แท้
แบงค์ปลอม ร้านเขายังบอกมาเลยว่าแบงค์ปลอม
แบงค์แท้
แบงค์ปลอม เอาแบงค์ปลอมมันเป็นแล้วคั่น
แบงค์ปลอมเป็นซี้ เช็ดน้ำตา แล้วมองกันได้ไหม
โอ้ ห่าขวามึงเอ้ย นั่นมันนักร้อง
เออ แบงค์ปลอม แล้วเฮาจะเอาแบงค์ปลอมเฮ็ดหยังดี
ครับ
เอาไปใช้กับคนบ่ดีติล่ะ
ครับ
เดี๋ยวไปซื้อยาบ้าติ ไปซื้อกับคนบ่ดีนะ
คนละเรื่อง อย่า ไป ไปลองไปใส่คนบ่ดีปะ
มา
อะไรครับน้อย มีหนังหลากหลายเลย เลือกเอาเองเลย เอาหนังอะไร
บาท
สามแผ่น 100 สามแผ่น 100 เอาเลย สามแผ่น 100 เสร็จเลย เรียบร้อย
ไป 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 เฮ้ย มาเบิ่งเบิ่ง มีหนังหยังแน่ หนังหยังแน่เนี่ย อู้ มีแต่หนังม่วนๆ เว้ย
ปัญญา คิดดีแล้วบ่ เอาแบงค์ปลอมมาซื้อเพิ่น มันบ่ดีเด้
จ้า น้องสิเป็นคนจน พ่อบอกว่าห้ามไปโกงคนอื่น เข้าใจบ่ปัญญา
ธรรมะธรรมโมหลายหลวงพ่อบ่ได้มา
เอาไปคืนเขาซะ เขาบ่สบายใจเลย
โอ้กำลังสิได้เบิ่งอะ โอ้ไปได้ดอก
โอ้ยเสียงเป็ด
มานะครับ หนังใหม่หนังมันมาใหม่นะครับว่าไงน้อง นี่เอาไหน
ครับผมเอาเป็นซีดีมาคืนครับ
ทำไมอ่ะ ไม่ได้ดิ ซื้อไปแล้วไม่รับคืน
ผมท่านในเมืองเลย
ถ้าท่านผมยังไม่ทันได้เบิ่งเลยครับ
ยังไงก็ไม่รับคืน ยังไงก็ไม่รับคืน ซื้อไปแล้ว
ถ้างั้นผมขอ
พี่มีสโลแกนอย่างเงี้ย
ถ้างั้นผมขอเปลี่ยนแบงค์500ได้บ่ครับ
ยังไง เอ๊ะยังไงเด็กเนี่ย มีอะไรตุกติกพี่หรือเปล่า
มัน
500 500เหมือนกันก็มีค่าเท่ากันเนี่ย
ท่านเอาไปเถอะแบงค์ปลอมเหรอ
ฮะเดี๋ยวไหนนะ เดี๋ยวน้องเดี๋ยว น้องว่าอะไรนะ น้องว่าเงินที่น้องมาซื้อพี่เป็นเงินปลอมใช่ไหม น้องหัดโกงพี่นะเนี่ย
ไอ้โกงกันแน่นี่เบิ่งนั่งขายเทพีซีดีเถื่อนเจ้าได้ไปท่ายน้องเขาบ่ได้ไปถือกองน้องเขาบ่
แมน
มานั่งยิ้มเป้ยได้เงินมือละพันสองพันคุ้มบ่
มันก็จริงของน้องที่พูดแล้วกัน
ครับ
งั้น เงินปลอมนี้ น้องเอาไปแล้วกัน แล้วอย่า ไปใช้ซื้อของแล้วกันนะ
ครับ
แล้ว
ขนมก็บ่ได้กิน หนังก็บ่ได้เบิ่ง เออ
พากันมาแต่สายพวกนี้
เอาแต่ ครับ
มาตะลินหอดเวลาเฮ็ดความสะอาดมื้ออื่นเขาสิมาเฮ็ดบุญตามมา มา ส่วนบูมกับเสียงเมียง ไปเฮ็ดความสะอาดอยู่โบสถ์เด้อไปปัดกวาดถูให้งามๆเข้าใจบ่ ส่วน เอ็มกับอันไปล้างถ้วยเด้อ ไปล้างถ้วย มื้ออื่นเช้า เจ้าภาพสิได้เห็นแล้ว ปลื้มใจเข้าใจเนาะทั้งหมดไปเฮ็ดความสะอาด ซอยๆกัน
อู้เงินหลายเถอะวะ
ปัญญา โอมเฮ็ดความสะอาดแล้วยัง
ได้ไปเลยครับ
เสร็จแล้วเนาะเปิดมุ้งมาไปโอม
ครับครับ
เอ้ไปเอาเงินไป100นอนี่เนาะ ปัญญาปัญญา เอิ้นหมู่ขึ้นมาเบิ่ง
ครับ
อ่ะมาก็ดีแล้ว โยม ได้ถวายปัจจัยมา 2,000 บาทแต่ตอนนี้ พระอาจารย์ นับเบิ่งแล้วเหลือ 1,900หมู่ว่าไผเป็นคนเอาไป
ผมไม่ได้ไปนะครับ
บ่ได้เอาไปก็ดีแล้ว
ไม่ได้เอาไปด้วยครับ
อ้วนก็บ่ได้เอาไป
ผมก็ไม่ได้เอาไปคือกันครับ
ห่วยบ่มีไผเอาไปเลยนะ ฉะนั้น ยายฮู้นะว่าไผเป็นคนเอาไปเป็นคนเอาไปก็ไปคิดเบิ่งดีๆ เข้าใจบ่
ครับ
อาจารย์ก็ไปเล่นข้างนอกก่อน มุสูมากก็ดีแล้ว เมื่อวานให้ไปพิจารณาเบิ่งแล้วว่าไผเป็นคนเอาเงินไป เงิน100มันก็บ่หลายหรอก แต่พระอาจารย์ก็ทดสอบพวกเจ้าว่า มีความบริสุทธิ์ใจบ่มีความจริงใจบ่ คันบ่มีผู้ใด รับผิดชอบพระอาจารย์สิตีทั้งหมดเลยมีใครรับผิดชอบบ่นับ1 ถึง 3 1บ่มีไผยอมรับ2
ผมเป็นคนเอาไปเองครับ
อ้าวเอ็มเป็นคนเอาไปติคือเป็นคนกี่ตัวเป็นคนโกหก คดโกงยังสั้น มานอน
พอแล้วครับอาจารย์ ผมเป็นคนเอาไปเองครับ
อ้าวคือบ่ บอกแต่ก่อนคือบ่บอกย่ำๆนี่
ผมบ่กล้าครับ
ยังคือบ่กล้า ต่อไปอย่าให้เป็นแบบนี้อีกอย่าไปคดโกงคนอื่นเข้าใจว่าปัญญา ฉะนั้นตั้งใจไหม
เก็บไว้ดีกว่า